เอามันดิเพื่อนเอามัน เอามัน
มันหนีขึ้นรถมันหนีขึ้นรถ
หมัดเครื่องควายมึงไม่รู้จักเหรอหมัดเครื่องควายอ่ะ
เทคนิคไปเทคนิคไปเทคนิค
ขึ้นครับขึ้นนี่คันนี้ว่าง
แสดงว่ายังขายไม่ออกแน่เลยเงินยังไม่เข้าเลย
ไม่เราต้องไปรับ ที่ร้าน
อ๋อต้องไปรับด้วยเหรอ
ใช่
แล้วมันจะมีข้อความวะ
ข้อความมันเข้าปะล่ะว่าขายได้
น่าจะยังน่าจะ
มันจะมีข้อความเข้ามาว่าเราขายได้ ปักรอปะ เดี๋ยวออกนอกเจอกัน
นี่พวกเรามา
ไปเทคนิค
ไปกัน
ชุดล่าสวัสดิ์เราแม่งไม่โหดเลยแต่เมื่อคืนโคตรโหดเลยนะเว้ยพี่
เฮ้ยขับ
ใช่เหรอ
จักรยานอะไรเนี่ย
คืนโหดจัดอะเล่นแบบโอ้ย คือแบบ แม่งเยอะกว่าเท่าตัวเทคโนอะ
ไม่คนเล่นมันน้อยด้วยหรือเปล่าแล้วแบบมันส่วนมากมันไปฟาร์มกันหรือเปล่า
ใช่ใช่ไม่แต่เมื่อวานอะกนกโคตรน้อยอะ
ใช่เหรอ
ประมาณ10 กว่าคนอะแล้วก็ เทคโนแม่ง20 กว่าคนอะแม่งมาบุกอะโดนหมดอะเจอแบบวางแผนกันอะ <laughs> เล่นในสระน้ำอะ <laughs> แม่งตายหมดอะควักก่อนอะไรไป นีออนหรือเปล่า
อะไรวะ
ไอ้โดนบัมเพื่อนโดนบัมเข้าวอ ไอ้นีออนแดงคันเดิมอะที่มันชอบบัมอะ
ไม่เห็นมีเลยวะเทคนิค
เออ มีนิดเดียวเอง
นี่ปั่นจักรยานเนี่ย เดี๋ยวจอกัน อ้าว
ไอ้เหี้ยนี่ขับชิวไอ้เหี้ยขับชิว
รถเมล์อะไรมาวะเนี่ย
มันมาปะวะ
มีคนอยู่ข้างบน
เออใช่ครับพี่
บนสะพาน2 คนถอดเสื้อแล้ว
เพิ่งถอดอ่ะ
ใช่เพิ่งถอดนู่นแหละอยู่ข้างบนนู้นอ่ะข้างหลังเรา
เพื่อนเรา
มอไซค์เท่าไหร่อ่ะ
มันมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เนี่ยใช่ป่ะอ๋อมันถอดแล้ว
ไอ้รวมไปเล่นเทคโนดีกว่าปะตัวสตรี
ไปรวมโรงเรียนก่อนดีกว่าไหมพี่
เฮ้ยเรียกรวมเรียกรวมหน่อยเรียกรวมหน่อย เออ รวมไหนดีอ่ะ
เนี่ยเทคโนไปแล้วนั่นเทคโนอีกวะน่ะ
ไม่ได้เนี่ยเขาบอกให้ลง
เทคนิคนี่วะ เห็นจะมีคนเอ้ยช่างกลดิจะมาบุกโรงเรียนเราเนี่ย
ใช่เหรอ
เห็นในทวิตอ่ะ เนี่ยสารพัดโรงเรียน
ถ้ารวมได้เยอะแม่งเจ๋งเลย
ใช่
ได้ดูโรงเรียนอ่ะแต่วันนี้คนเล่นแม่งน้อยนะไม่เป็นไร แต่คนโรงเรียนอะเยอะแต่คนเล่นน้อยน่าจะฟาร์มแหละมั้ง
ใช่คนใหม่มาเยอะไงช่วงเนี้ย
ใช่
ช่างกลมาเว้ย
ช่างกลมันรวมกันได้หรอวะ นั่นตีกันเอง
ช่างกลมี44คนเอง
เมื่อวานมันตีกันเองนะเมื่อวาน
ทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะ
มันแย่งประธานกัน
อ๋อ
ประธานใหม่กับประธานเก่ามีแก๊งประธานใหม่อะมาใส่ชุดแดงเหมือนกัน
แย่งเป็นใหญ่เหรอ
ใช่ตีกันยับอ่ะ แต่วันนี้เขาให้มันจบ story มั้งนายกอ่ะ บอกต่อยตัดสินเลย
โอ้โหกระดาษใบละ20ทุเรศไปเปล่า
เออ
เฮ้ยอะไรเข้าวะ ข้อความอะไรวะ
แล้วก็
หน่วงชิบหายเลย
เก็บรถไม่ได้วะพี่
โอ้โหโคตรหน่วง หน่วงจัดเลยวะ มีคนมาเหมากระดาษเนี่ย
เท่าไหร่
เหมาหมดเลย100 ใบ25มั้ง
เดี๋ยว เฮ้ยพี่ขาย25ออกเหรอ
ใช่ใช่25,000
คืนนี้กลับจากวิ่งเดี๋ยวผมไปมาทำกระดาษกัน
เออทำก็ได้นะดูแล้วแบบมันได้เท่าไหร่นะ50ถุงใช่ไหม50ถุงมันจะได้ประมาณ10กว่าใบอ่ะ16 17ใบ10รอบก็ได้แล้วอ่ะ
เออ นะ ทำถึงตี 5แล้วก็ค่อยนอน ตอนเช้า
ไม่ต้องนอนเลยเอายันเช้าไปเลยดีดไป
ไม่ไหวผมสุดได้6 โมงอ่ะ
ใช่เหรอโหเกินเดี๋ยวนี้เกิน
เจอโอ้โหวิ่งมากลับก็ตี 3แล้วอ่ะ
สวัสดีครับมาแล้ว
ใครเหรอ
ใครเรียกรวมเนี่ยใครโพสต์ทวิตเรียกรวมอ่ะ
ไม่ใช่ผม
อันนี้ไม่รู้ครับผมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
มาแล้วพวก
ประธานหรือเปล่าพวกประธานเรียกรวม
รวมทำไมน่ะ
เปล่าก็เรียกแต่ไม่เห็นมาเรียก 2-3 รอบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวมา
โอเค
น่าจะไปตีอ่ะน่าจะไป ไม่ พวกพี่ซันโต
ฮัลโหลครับ พี่ดุ๊ก
อยู่โรงพยาบาลวะเอาไงดี
เขาบอก
เออไปไหมไปขายก่อนนะ เพราะว่าพวกช่างกลยังอยู่โรงพยาบาลเผลอๆช่างกลซื้อแน่เลยเนี่ย
ช่างกล
เราก็ได้
ช่างกลกำลังมา
โอ้ยกูขาหักเลย แม่งเลย
ถึงมาแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวถอดเสื้อก่อนดีกว่า
โอเคโอเค เพชรแม่งทำยากหาทำกระดาษเดี๋ยวนะเพราะว่ากระดาษมันต้องใช้อยู่แล้ว
เพชรยากเกิน
ยากจัดเลยเห็นผู้หญิงเมื่อกี้บอกว่าทำ2 ชั่วโมงได้2 เม็ด
โอ้โหพันง่ายๆอ่ะแร่พันอันอ่ะได้ประมาณเท่าไหร่เองสี่ก็เท่าที่เห็นอ่ะ40 กว่านั่นแหละ
อู้เยอะนะเว้ยพี่
ใช่เหรอ
พันอันนี่ผมขุดแป๊บเดียวเองนะ
เฮ้ยไม่ได้40ได้30 กว่าเพราะว่ามีของเก่าอยู่10ไง
ได้เท่าไหร่30,000ก็ยังไม่คุ้มอยู่เดียวว่าทำกระดาษดีกว่า
ใช่ทำกระดาษคุ้มกว่า
กระดาษแล้วก็เหล็กหล่อ
เหล็กหล่อมีอยู่200เนี่ยมันขายยังไม่ออกเลยวะ
พี่ขายอัน200เออ
ขายไปขายอันละ500เลยอ่ะ20,000 กว่า
ไป
ใช่เหรอ
สูงสุดมัน200-300นั่นแหละเพราะมันทำง่าย
อ๋อ อะไรวะเนี่ยเรียกเก็บบินเต็มไปหมดเลยเนี่ย เงินยิ่งไม่มีอยู่เรียกเก็บบินอยู่นั่นน่ะ โรงพยาบาลนะ
ไม่พี่ไม่เอาเงินเหรอ
เฮ้ยไม่รู้เข้าหรือยังมันไอ้นี่เฉยๆมันแค่บอกข้อความมาเดี๋ยวดูเงินก่อนก็ได้
เข้าแล้วกดถอนเงินอ่ะใช่
ได้แล้วเหรอบอกกูขายออกแล้วเหรอ อ๋อ item จัด200 200ขาย3ยังไม่ออก
เอ้าแล้วใครบอกพี่ว่า
ไม่มันจะซื้อไงไม่ได้ พอดี
อ๋อพี่ไม่ได้ขายในตลาดเหรอ
ไอค่าธรรมเนียมไม่พอไง
อ๋อ
โหแพงเกิน
มันเอาเท่าไหร่อ่ะ
ใครอ่ะค่าธรรมเนียมเหรอหรืออะไร
ไม่ใช่เนี่ย
ไอ้นั่นเหมาหมดเลย25,000 100 ใบ
เดี๋ยว ทักมาทักมาเด็ก
อ้าวเหี้ย RX7 คันไหนวะสีขาววะ
นี่ไง
ไหนอ่ะ
เนี่ยสีเขียวเนี่ย
ที่เอากระดาษใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ผมโอนนะ
อะไรนะครับ
ผมโอนนะครับ
อ๋อโอเคครับ แป๊บนึงครับมันช้า740ครับ
25ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เข้าเปล่า
เข้าเรียบร้อยครับนายเรียกอะไรครับ
436
436
Thank you ครับ
โอเคสนใจเพชรบอกได้นะครับ
เม็ดเท่าไหร่
นายสู้ไหวเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะทำไมคนในทวิตตาย 18K
อะไรนะ
ผมเป็นคนไทยทวิตขายให้ 18K
18K เหรอ 18K นี่กี่เม็ดอ่ะ
10 เม็ด10 เม็ด
10 เม็ด 18K ตก 1,800 เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
จะบอกว่าขวด 18 เม็ด 18,000 ขวดอยู่เปล่าโหล
ไง ไม่ได้ยินหูดับนะ
อ๋อหูดับเหรอวะ ขวดอยู่เปล่า ขวดไม่อยู่เหรอ เอาไหมเอา 18,000 ก็ได้แต่ว่าของผมมันเป็นหยาบนะยังไม่ได้ไอ้นี่เลย
ไว้ก่อนก็ได้ฮะ
โอเคครับ
ไปพี่
อ้าวไม่ได้ยินเหรอตอนแรกที่เรียก
อะไร อ๋อผมไป set stream อยู่
อ๋อ
เซตไมค์เขาบอกไมค์เบา
จะให้แหกปากพูดนะ
ผมไม่กล้าปรับไม่ใช่หรอกไมค์พี่เป็นป่ะเวลาแบบว่าพูดไปแล้วแม่งลด auto อ่ะ
เราไปตั้งไว้หรือเปล่าแบบเก็บเสียงอ่ะแบบว่าให้มันดูดเสียงอ่ะไม่ให้แบบว่าเก็บเสียงรอบข้าง ไม่ใช่ auto ดิ
ไม่มันของผมแบบอยู่ดีแม่งก็
หายไปเหรอ
ไอตรงที่ปรับ setting อ่ะผมปรับ100พอพูดไปพูดมาแม่งเหลือ40
เอาเหรอลงได้ไงวะ
ไม่รู้มัน auto อ่ะหาวิธีใช้โปรแกรมที่มันล็อกเป็น80อ่ะ
เฮ้ยนี่ไงสารพัดเพียบเลย
ไหนอ่ะ
อยู่ตรงนู้นอ่ะมันปิดถนนอยู่มันน่าจะมาโรงเรียนเราไปลองเรียนเลย
รวมไหนครับรวมไหนครับ
ขวดเลขอะไรอ่ะ
เราไม่ใช่รวมไหนอ่ะ เลข335มั้งใช่ปะ
335หรอ
ใช่ใช่
โอนไงวะโอนไม่เป็นวะ อ๋อไอ้นี่เหรอ335ใช่ป่าว
เนี่ยมาทาเราไปแล้ว
ไม่ใช่ โอนไงวะ โอนยังไงวะโอนไม่เป็นวะ
เฮ้ยแม่งมาแล้วว่ะพี่
เราไปใส่เสื้อก่อนเถอะ
เดี๋ยวค่อยไปเล่นให้มันไปโรงเรียนก่อน
อ๋อตลบหลังตลบหลัง
ใช่ใช่เราเล่นหลัง
รอ
ช่างกลมาแล้วครับ
หมดยังวะน่าจะหมดแล้วมั้ง
หมดแล้วหมดแล้ว
วอวุ่นวายปะ
วอไม่เข้าน้อย
อ๋อ
เข้าคนที่โตๆเด็กแม่เข้า
ดีแล้วแหละ
แม่งบูดมาก
ปวดหัว เอ้าไปไหนแล้ววะ
เข้าแล้วล่ะ
ไหนอ่ะ อ๋อนู่น มาแค่นี้เองเหรอ ลงยัง
จะเล่นเหรอโอ้ยเพื่อนโดนแทง
เอาต่อยกันเอง
เยี่ยมกันนะดูดิ
เยอะอยู่เยอะอยู่
พอเขาเล่นที่นี่กันอ่ะ
ต้องลงแล้วต้องลงแล้ว ล่วงไปดิล่วงไปดิเฮ้ยไม่ล่วงเหรอ อุ้ยเอ้าแล้วกูล้มอะไรอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวช่วยหญิงก่อนช่วยหญิงก่อน ถอยครับถอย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  อุ้ยอุ้ย เฮ้ย หน่วงจังวะ โอ้ยถอยถอยเพื่อนเพื่อน โอ้โหโดนเพื่อนวะโคตรหน่วงเลย
โดนไม่โดนไม่โดน เขาหมัดเอาหมัดหมัดเข้า
มาต่อยต่อยไปต่อยไปต่อยไปอาวุธอย่าตีอาวุธอย่าตีเดี๋ยวโดนเพื่อน
ปล่อยหมัดเพื่อนปล่อยให้เพื่อนเล่น
ถ้าน้อยปล่อยหมัด
ปล่อยหมัดปล่อยหมัดพี่
สวย
เหี้ยเลือดไม่ลดเลยว่ะ
เลือดไม่ลด
ไม่เจ็บเลยว่ะเออไม่เจ็บเลยว่ะเฮ้ย
มันไหวเปล่าควาย
เฮ้ยเลือดก็ไม่ไหล
โอ้
ไม่เจ็บเลย
เดี๋ยวกูดูแล
ไหวเปล่าโดเรมอนไหวเปล่า
เราชนะเดี๋ยวกูพามาดูผลงาน
โดนยังไงเนี่ยฮัลโหล
วัยรุ่นปั๊มนานให้เขาหน่อยดิ
แม่งเยอะยิ่งหายเลยเมื่อกี้
ใช่ใช่
ทำไมก็เด้งหมดเลยวะ
โอ้ยโดนเพื่อนแทง
วิบวัดจัดเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้แม่งหน่วง
ใช่โคตรโคตรอ่ะ
แทงอะไรนะ damage แม่งไม่เข้าอ่ะแม่งไปเข้าตอนที่หลังอ่ะ
ก็วิ่งวิ่งอยู่ดีล้มเฉยเลยงงเลย เฮ้ยใครข้างหน้าวะน่ะมีใครมาเปล่า
บัฟกันอยู่บัฟกันอยู่
ขึ้นมาอีกแล้ว
นี่ผมอุตส่าห์ไปสอดแนมมันนั่นเนี่ย
มันติดอีโมดด้วยแบบปาดคอเลยอะ
เอา
เพื่อนกูยังไม่มา
ดูอาเยนโดอาเยนโด อาเยนโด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 
พี่ไปยืนดู
เอาแม่งดิเอาแม่งดิหนึ่งหนึ่งเอาแม่งดิ
ไม่ได้ผมเองมามึงมาโอ้โหพี่ไป
เอ้าไอเฮียขึ้นรถจะ1-1กับใครวะน่ะ
นี่ไหนเนี่ยไอ้เพื่อนมาเนี่ย กูหมัดเปล่ากูหมัดเปล่าเนี่ยมาดิ
นี่ไงกูหนึ่งหนึ่งกับมึงมามึงมากลางถนนกับกูมามึงมากลาง
ยืนดูพี่เปิด
ใจใจหน่อยใจใจหน่อย
ลงเลยกูไม่เอาหรอกไม่ลุม
โห damage ไม่เข้าเลย
ถ้าเพื่อนเราโดนเอาเลย
ไม่เข้าเลย ตัวแพ้เสียบจึกกันเอง
เพื่อนหนึ่งชั่วตายเพื่อนอีกแล้วไม่ด่าโง่
แล้วดูเดี๋ยวต่อยแบบว่าเหมือน โอ้โหโอ้โหโอ้โหสาวไม่ได้
ไม่เข้าเลยอ่ะ
สาวอะไรกันวะเนี่ย
เดี๋ยวเขาดู damage รัว
ปัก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 
เดี๋ยวเขาดู damage นั่นรัว
กูหวั่นไส้แล้วเพื่อนบอก กูควักแล้วกูหวั่นไส้แล้วไม่ไหวแล้ว เอามันดิเพื่อนเอามันเอามัน
มันหนีขึ้นรถมันหนีขึ้นรถ
หมัดเพื่อนควายยังไม่รู้จักเหรอ หมัดเพื่อนควายอ่ะ
ไม่เนี่ยวัดได้ ไอ้เหี้ยมึงหน่วงเกินมึงว้าไปว้าไป
ไอ้ควายมึงเอาว้าไม่หยุดเลย
มึงอ่ะมึงกูให้โอกาสกูไอ้กระจอก
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยอ่ะเขาว้าไม่หยุดเลยอ่ะเขาจะแพ้กูเขาหยิบหมัดมา โอ้หยิบสนับมาสวนหน้ากู
ไปดิป่ะพี่
เสียวละ